สวัสดีครับวันนี้มาทำความรู้จักต้นห่อเงินห่อทองกันนะครับ เป็นต้นอะไรนะครับและทำไมคนไทยจึงชอบปลูกนะครับ ต้นห่อเงินห่อทองนะครับเป็นไม้มงคลนะครับ ซึ่งมีความหมายว่า ห่อเงินห่อทองไม่ให้รั่วไหลนะครับ ปลูกเพื่อเสริมบารมีเรียกเงินเรียกทอง หากตัวเป็นกอจะสวยมากนะครับ ลักษณะใบก็จะออกงองุ้มนะครับ เป็นเกลียวๆเนาะครับ การปลูกก็ปลูกง่ายมากนะครับชอบดินร่วนซุยนะครับ หรือมีกาบมะพร้าวเนาะครับ ปลูกใส่กระถางเล็กๆก็ได้นะครับ ปลูกไว้ตรงห้องรับแขก หรือคอนโดหรือตรงระเบียงคอนโดก็ได้นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นที่ ไม่ให้ถูกแดดมากนะครับไม่ชอบแดดจ้า เขาจะชอบอยู่ที่แสงแดดรำไรรำไรนะครับ การรดน้ำก็รด หนึ่งวันต่อครั้งหรือสองวันต่อครั้งก็ได้นะครับ ปุ๋ยเราก็ใส่ปุ๋ย เร่งใบนะครับ แต่ใส่มากไม่ได้ มันจะเค็มแล้วก็ทำให้ตายนะครับ หรือใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ถ้าเรามีเนาะครับ ปุ๋ยคอกใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่เป็นไร การขยายพันธุ์ก็ใช้กอขยายนะครับ ถ้าเรามีกอถ้าเราปลูกไปประมาณ สองสาม เดือนก็จะแตกกอแตกหน่อออกมา เราก็เอาต้นหน่อนั่นแหละครับออกมาขยายพันธุ์ใส่กระถางใหม่เนาะ ปลูกได้หมดเนาะครับ ไม่ว่าพื้นที่มากหรือพื้นที่น้อย พื้นที่อยู่ในเมืองเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ ประดับร้านค้าอะไรต่างๆเชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะครับเวลาปลูกไว้ จะ ช่วยเสริมบารมีทำให้มี เงินทองทรัพย์สินเงินทองไม่รั่วไหลนะครับ มีต้นไม้ในบ้านมันก็ทำให้เราชุ่มเย็นนะครับ เวลาตื่นเช้ามาเราก็ไปเจอต้นไม้เดินชมต้นไม้มั่ง นี่เป็นหน่อนะครับ นี่ปลูกไม่ถึงสองเดือนออกหน่อแล้ว ต่อไปก็เอาหน่อมันไปขยายพันธุ์ต่อได้เลย ราคาก็อยู่ที่ขนาดต้นนะครับ ต้นสูงที่สุดก็ฟุตครึ่งหนึ่งฟุตครึ่งนะครับ ถ้าต้นเล็กๆออกมาใหม่ๆก็ ขนาดไม่โตเท่าไหร่ ลำต้นเป็นบวบๆเนาะคล้ายต้นบอนนะครับ มาดูลักษณะลักษณะใบของเขาเนาะครับจะออกงองุ้มแบบนี้แหละครับ พันเปียวเกียวๆเนาะครับถึงเรียกว่าห่อเงินห่อทอง ตามความเชื่อของโบราณนะครับ ตัวนี้เกลียวตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับออกมาก็เกลียวแล้ว ใบใหญ่ก็ออกสีเกลียวเนาะครับ ถ้าโตเต็มที่ จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ ราคาก็แล้วแต่ขนาดนะครับ โตที่สุดก็หนึ่งฟุตครึ่งนะครับ ต้นเล็กๆมันก็หลักร้อยตั้งแต่สามร้อยห้าร้อยนะครับแต่ถ้าตัวใหญ่ๆก็หลักพันขึ้นนะครับ เป็นไม้ที่มาแรงนะครับช่วงนี้ คนไทยนิยมปลูกกันไม้ประดับนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งคือไม้ ห่อเงินห่อทองหรือห่อทรัพย์นะครับ เอาไว้ตกแต่งร้านค้าเนาะครับเอาไว้ในคอนโดก็ได้ที่ทำงานอะไรต่างๆห้องรับแขกเนาะครับ ถ้าเรามีเยอะๆเราก็เอาสามารถเอาไปจำหน่ายได้ รอให้โตเต็มที่ออกหน่อค่อยไปขยายพันธุ์เนาะครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยถ้าใคร ความอดทนไม่พอก็ต้องสั่งซื้อแล้วล่ะเนาะครับ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับฝากกดตามกด แชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ <laughs>